มาอยากน้ำบ่พวกนี้
บ่ไล่ลงกินบ่ กินเองอยู่บ่
กินมาแต่เต้ยก็มี บ่กินมาแต่เต้ยก็มีครับ
โอ้ สมพอ
ลองไล่เว้ยครับ นี่แม่ลงน้ำเลยเด้
สวัสดีครับ SanMinifarm ครับ มา
มันจะมีแห้งก่อนจังสิ
มื้อนี้มาเลี้ยงเลาะสะพานครับเนาะ ใต้สะพานมูล มา
งาม
มาพักผ่อนจักมื้อครับ ไปเลี้ยงเลาะหาดซุมื้อนี่ฮ้อนเอาครับนะ มาพักผ่อนนำพ่อเตนะ พ่อบัตรบ่มามื้อนี้ ไปธุระ สองคอก แต่ว่าเลี้ยงคนเดียวมื้อนี้ มื้อนี้ถือว่าพักผ่อนครับเนาะ ตากอากาศ เลาะหาดฮ้อนเอาโพด เพิ่นบ่อยู่หลายก็เอามาเปลี่ยนบรรยากาศจักมื้อก่อนครับ ย่างซุมื้อหลายโพด บ่ไหว
มันมีงัวตัวไปแล้วนะ งัวแม่นใหญ่
คือบ่ไป
ตัดไปพุ่นแล้ว
มันย้านอยู่บ่
กินเลยก็มาเด้
มันย้านอยู่บ่ งัวใหญ่สิย้านงัวน้อย
โอ้ย มันหมูต้นไผดอก นาน ต้นใดก็บ่สู้เขา
นี่ครับ ของพ่อบัตรกับพ่อเตนะ มาเซาฮ่มครับ มาว่ามากินน้ำ เซาฮ่มเสืออยู่ อยู่ในฮ่ม ส่วนของSanMinifarm อยู่พุ่นนะครับ โน่นเก่า ตั้งแต่รอบแรกที่ลงมาครับ ก็อยู่ป่านั่นแล้วเลย นี่ก็อยู่นั่นคือเก่า นะ เอ้า ตื่นกล้องวะ คือจั่งใด ครับ น้ำกะบกแฮงครับเนาะ น้ำลด น้ำลดหลาย แสดงว่าราศีเพิ่นปล่อยเขื่อนออกครับ น้ำลดลงแฮงครับนะ น้ำบกคัก หญ้าก็พอได้กินอยู่ครับเนาะ เอาพ่อเตพ่อบัตรเราเลี้ยงกะจั่งใดจั่งหญ้าเหลือหลายนะครับ นี่ครับ พอได้กินได้อยากอยู่ครับนี่ ไคกว่าเลาะหาดเติบอยู่ครับ แต่ว่าเลี้ยงได้บ่เกิน 3 มื้อครับเนาะ หญ้ามันก็จะเหี่ยมจะสั้น กลายเป็นแบบว่า ไปเลี้ยงมันใหม่ สำหรับของSanMinifarm นี่ มื้อนี้ก็สิอยู่นี่แหละครับเนาะ พักผ่อนจักมื้อก่อน มื้ออื่นจั่งสิไปคือเก่าครับ นี่ครับ หญ้า สภาพหญ้าก็มีหญ้าหวาย หญ้าเป็นหญ้าเครือๆครับนะ หญ้าหวาย หญ้าเครือ พอได้กินอยู่ครับเนาะ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะว่าเลี้ยง กว่าจะมานี่ก็เลี้ยงเลาะมาเรื่อยๆครับเนาะ สภาพดินแห้งมันก็กินดีดอก มีน้ำให้กินพร้อมครับนะ ฮ่มก็มีให้เซาครับนะ พอได้อยากได้กินอยู่ครับนะ สภาพหญ้าครับนะ โดนมาเทื่อก็ถือว่าเพิ่นอยู่ดีอยู่ ฮ้องหาหยังครับ นะ นี่ครับ นี่ปอมมองครับ รอยขาวๆนะครับ มอง น้ำลดมองถืกครับ ดักปลา ตาข่ายมอง ปัจจุบันเอิ้นมองครับ ตาข่ายใสๆ ดักปลานี่ถืกดีครับช่วงนี้ น้ำลดแฮง นี่ครับ มากันแล้ว พ้อกันแล้ว ทักทายกันครับ อย่างใดมาอย่างใดครับ คุยกันแหน่จักหน่อยกัน ย่างมาแล้ว นี่แล่นใส่เลยบ่ พูดคุยทักทายกันหน่อยครับเนาะ โดนๆพ้อกัน ก็จะมีวัยรุ่นครับนะ มาพักผ่อนหย่อนใจ หว่านแหใส่มอง เอาได้กี่ปลากินครับ ใต้สะพานนะ ที่พักผ่อนนะครับนะ เนินสะพาน เอาครับ มื้อนี้เฮาก็พบพ้อกันส่ำนี้แหละครับเนาะ มื้อนี้ได้มาเลี้ยงอยู่ใต้สะพานครับนะ พ้อทีมงานของพ่อเต พ่อบัตรนะ พ่อเตมาเลี้ยงคนเดียว พ่อบัตรไปธุระ มื้อนี้ก็สิค่ำอยู่นี่แหละครับเนาะ มีหมู่แล้วเพิ่นก็สิพออยู่อยู่ครับนะ มื้อใหม่จั่งสิข้ามฟากไปคือเก่าครับ เลาะหาด สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ